โครงสร้าง ก็ฮ้องเตาอย่างแบบเนี้ย
เตาซุปเปอร์ซัน
ฮะ
ซุปเปอร์ซัน
ซุปเปอร์ซัน ใช่ซุปเปอร์ฮิตบ่
ซุปเปอร์ซัน
เหมือนมาใหม่เลยเนาะ
เออ มันทรงสภาพ คงสภาพไว้หมดเลย เปียกแข็งๆ เป็นชั้นได้
ธุรกิจใหม่ ธุรกิจเสริม รายได้เสริม
เฮา อย่างว่าสมมติว่าถังนี่มันหมดอายุอ่ะ เฮาก็แกะเอา
ยาแก้วใช้ได้อยู่
สังกะสีเนี่ย ใส่ยาแก้วเดิมแล้วหุ้มสังกะสีใหม่
เก็บขายได้เลย ได้กี่กระสอบนะถังเนี่ย
สอบครึ่ง
สอบครึ่ง
เอาไปหน่อยแดง กรอบแค่
หนึ่งถัง 200 ลิตร 200 ลิตร สองกระสอบ ที่เราใช้จริงๆ ก็สองกระสอบ ก็ถือว่าเอาวัสดุเหลือใช้เนาะมาดัดแปลง พวกกิ่งมงกิ่งไม้อะไรเนาะ ที่แทนที่เราจะเอาไปทิ้งก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ เป็นรายได้เสริมครับ